เอาไปจ่อหยัง
จักสิให้นั่งใส่ดิ
มันดีแล้ว
ถอยไปพุ่น
อันตอนมีหมองบังหังมีหมองอิง
อิงจังนั้นมันใกล้เห็นบ่ยับถอยออกไปอีกนะ
หน้าจอก็เลยหนีซ้ำบ่ได้จ้อย
เอาคือสิหนี
โอ้
สวัสดี FC นะคะ มาแล้วมาแล้ว พี่น้องมาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะ <coughs> เสียงเจนบ่มี <laughs> เจินว่าเสียงแหบเสียงแห้งหมด มื้อวานน่ะล่ะ เริ่มเป็นเสียงแหบเสียงแห้งตั้งแต่มื้อวาน เพราะว่าดีใจหลายเลขเข้าเลขถูก ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้า ตอนนี้ถ่ายทอดสดนะคะ ถ่ายทอดสดทางช่องน้องเบลพารวย รับมณีชาแนล แล้วก็เฮฮาพารวยขึ้นไป
ขึ้นนะ
เฮฮาพารวยนะคะคุณผู้ชมตามเลขลับอิสราเอลนะคะ เลขลับอิสราเอลจากอ้ายพองพองนะคะ อ้ายพองพองเด้อ เก่งคักเนาะ แน่นอนเนาะค่ะ แน่นอนอีหลีของเพิ่นเนี่ยก็ต้องยอมรับเพิ่นเลยล่ะว่าแม่นมากๆนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 7 ถ้าเข้านะคะ เข้ามาแล้ว 6 งวดติด งวดที่ผ่าน งวด 92 น่ะเป็นงวดที่ 6 ถ้างวดนี้เข้าอีกก็เป็นงวดที่ 7 ด้วยค่ะ สำหรับเลขลับอิสราเอลนะคะ เจ็บข้อเสียงแหบหมด ซื้อแต่ 3 ตัวไม่ได้ตัด 3 ตัวไม่ได้ตัดบ่จ้า มันก็มาบนตรงๆอยู่ดีเนาะ ผิดแค่หลักร้อยเอง หลักร้อยหามันไปหลักแสนผล 5 อหย่างก็มันออกอหย่างก็ 507 507392 หลักเลขหาไปอยู่หลักแสน
507
เลขหาไปอยู่หลักแสน
มองนั่นเพิ่งเบิ่งผู้อั่นเพิ่นถูกเลข78ล้าน
อ่อนซ่อนผู้เพิ่นถือรางวัลที่ 1 เนาะ ลอตเตอรี่ 13 ใบได้ 78 บาท
78ล้าน
78 ล้านจากที่ลำบากทางรับจ้างเนาะ กลายเป็นเศรษฐีในพริบตาเลย
รับจ้างทั่วไป
<coughs> ดีใจน้ำเพิ่น
คนเลยว่าหายจนแล้วว่าซั่น
เมื่อไหร่จะถึงคิวเราสักที
โอ้ยงวดนี้แหละ
วันนี้เหรอ รางวัลที่ 1 อยู่นี่ใช่ไหมคะ รางวัลที่ 1 อยู่นี่เนาะ
อยู่นี่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวก็ว่ายังไม่มา เบลก็ไม่ได้บอกว่าเลขมาแล้วนะ เบลจะโทรไปถามไอ้พงพองนะคะ ว่าเขาจะให้วันไหน ยังไงนะคะ <laughs> เบลบอกเหรอ ว่าเขาจะให้เลขแล้ว ไม่ได้บอกนะคะ สด
เขามาฟังเบิ่ง
โทรหาเลขลับอิสราเอลอ้ายพองพอง เราจะโทรไปหาอ้ายพองพอง แล้วถามอ้ายพองพองว่าเขาได้คุยกับหนุ่มอิสราเอลน่ะ เขานัดหรือยังนัดปล่อยวันไหนนะคะ อันนี้คือเราจะโทรไปตามความคืบหน้า เราจะได้มาบอกถูกไงคะว่า เขานัดวันนั้นวันนี้นะ เพราะว่ามันอยู่คนละจังหวัดค่ะ มันติดต่อกันลำบาก มันก็ต้องโทรสิล่ะ โทรก็อยากโทรให้ FC ได้ฟังนำ ได้ยินนำกันว่าเพิ่นจะว่าจั่งใด
ท่านบ่อยากฟังกับมีธุระก็ไปซะก่อนนะครับก็จะมาเอา
เพราะว่าบ่ได้บอกเด้อว่าปล่อยมื้อนี้อะหยังสิบ่ทันได้บอก แต่ว่าเราจะโทรไปถามว่าเพิ่นจะปล่อยมื้อใดจั่งซี้แหม เราอยากรู้เนาะค่ะ
ให้ได้ฟังนำกัน
เออค่ะเบลก็ยังบ่รู้คือกันนี่จะโทรสดพร้อมๆกันเลยโทรหาอ้ายพองพองนี่ล่ะ โทรหาอ้ายพองพองว่าอ้ายพองพองเลาติดต่อกับหนุ่มอิสราเอลทางบุรีรัมย์ แต่ก่อนอื่นกดแชร์กันแล้วแม่นบ่คะคนละหนึ่งแชร์ให้กำลังใจกันเนาะ <coughs> เขากำลังให้กำลังใจกัน เสียงจนเจ็บคอเสียงแหบเสียงแห้งเมิดฮ้องหลายมื้อวานน่ะมันดีใจแรงน่ะ
ห้องนั่นแล้ว เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะทั้งรับสายเขมร
รับเจแพร
รับเจ๊แพรรับอิสราเอล
รับอิสราเอล
แตกถล่มทลายเนาะล่ะ
แตกถล่มทลาย
น้องเบล <coughs> ห้องแต่ว่าบ่เต้นดอกว่าซั่นย้านมันหลุดว่าซั่น
บ่เต้นย้านมันหลุดว่าซั่นฮ้องซื่อๆดอกอย่าให้เต้นเถาะว่าซั่น <coughs> อ้าวพร้อมกันหรือยังเดี๋ยวพาโทรหาอ้ายพองพองโทรหาอ้ายพองพองนัดเพิ่นไว้แล้วล่ะว่าสิโทรหา
เพราะว่าเพิ่นติดต่อกับหนุ่มอิสราเอลอยู่
แม่น
ทุกมื้อเพิ่นแชตเว้ากันโทรคุยกันอยู่ทุกมื้อความคืบหน้าสิเป็นจั่งใดมาฟังพร้อมกันบ่ได้หมายความว่าสิปล่อยสิได้เดะจ้ะ
อืม
FC ต้องเข้าใจ มาแล้วบ่
ฮัลโหลฮัลโหลจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่ถ่ายทอดสดอยู่เด้ออ้ายพองพอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้ายพองพอง
อ้ายพองพอง
ครับสวัสดีครับ
หลายช่องหลายช่องค่ะ
พระเอกของเราเจ้าเป็นพระเอกเด้เดี๋ยวนี้
พระเอกเลขลับเนาะ
ครับ
พระเอกเลขลับนี่เดี๋ยวนี้
ครับ ยังจะรับอยู่
<laughs> แม่น
ยังยันยังยันยังยันเป็นหลับอยู่
<laughs> ยันหลับยันหลับ
เอาก็อาหรับนั่นแหล้วอะอิสราเอลกับแขกขาวนี่นั่นน่ะอาหรับคักๆเนี่ยอือ
ยังยันเป็นอาหรับเออที่เรามาขายหนาว
เอ้ย
ครับ
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดทางนั้นฮือฮาบ่
เฮฮาเฮฮาครับผม
ย่างไปตลาดนี่เป็นจั่งใดไปตลาดนี่บ่แม่นคนทักเต็มไปหมดแล้วบ่อ้ายพ่องๆนี่
สำหรับรับ ไอ้ครับตรง
<laughs>
ได้เปิดกล้องมาครับนี่
เปิดนี่หันไปให้ FC เบิ่งหันไปให้ FC เบิ่งเดะนี่เพราะว่าเราถ่ายทอดสดเดะต้องหันกล้องไปให้ FC
ครับ
บันทึกหน้าจอไว้พร้อม
พี่น้อง FC
เอาทักทาย FC แหน่อ้ายพ่อง
ครับ ดีใจกับ FC เนาะที่ติดตามรับอิสราเอล กับประเทศให้ผิดหวัง
จ้า
นะครับเพิ่นกับประเทศให้ผิดหวัง นะครับก็ ดีใจนะทุกคนนะครับที่ได้ แนวทางจากบาวอิสราเอล ครับผม
มีลับหยังแหน่ก่อทางอ้ายพ่องๆที่หามามีจักลับมีลับหยังแหน่เว้าสู่เพิ่นฟังแหน่เพิ่นบ่เข้าใจลางคนก็ได้
ครับ มีรับอิสราเอล รับเกาหลี สายลับเจ๊แพร แล้วก็รับโคราชของพ่อไสว
อื้อลับโคราชพ่อไสวเบลคือบ่ได้ลงงวดก่อนเพิ่นให้บ่
ครับ งวดก้อนก็ให้เลยนะครับ
บ่ได้เบลคือบ่ได้รึเบลบ่ได้ลงบ่เบลบ่เห็น
เข้าบ่เข้าบ่อ้ายพ่อง
งวดก้อนหรืองวดเมื่อหัน
งวดเมื่อกี้มื้อวานนี่
งวดว่างหันน่ะ
อ๋องวดเมื่อกี้บ่ได้ครับผม
อืม
พอดีไปกรุงเทพไม่ได้โทรหาเรา
โอ้ก็ว่าอยู่ ไปกรุงเทพนี่ไปกองสลากแม่นบ่มื้อวานเลขออกหั้นน่ะ
ครับ ว้าย
<laughs>
พาหลุดความเนี้ย ถึงอาดาไปเข้ากรุงเทพมาแล้ว โอ้ย ไปหาสื่อแถวคุณแล้วคนหา มันพ่อกันดอก
โอ้ อืม
ถามพ่อสิริคนนี้นี่
<coughs>
ถามสิริ อัน592มันอยู่แผงไหนนะ
อืม
มันก็บอกว่า ไปอีก2 กิโลมันว่า
<chuckles> โอ๊ย
โอ้ยใจเนาะ
ครับสิรินี่ หาเลย
หลักหลักร้อยเราผิดไปเนาะ
นะ เอาพี่น้องมาจาก ครับผิดหลักร้อย ปกติมันถือ3ตัวมาตลอดเลยดิ มาวันนี้ถือ2ตัว
หลัก ห้าไปอยู่หลักแสนเลยมื้องวดมื้อวานนี่ห้าไปอยู่หลักแสนแทน
ตัวเพิ่นได้หลายบ่
เนาะ
507392
ครับสลับกันจะซื้อนิดเดียว
อันนี้คืออ้ายพ่องๆนี่ได้โทรคุยกับเพิ่นหรือยังคะหลังจากเลขออกเมื่อวานได้โทรหนุ่มอิสราเอลหรือยัง
โทรวังใดๆนะครับผม
โทรแล้วว่าจั่งใดแหน่ล่ะค่ะเพิ่นว่าจั่งใด
โทรแล้วครับ ถามว่า รับ จิเลียวเนี่ยจะได้เมื่อใด เพิ่นว่า อีก จาก 3-4 มื้อนะเพิ่นว่าจั่งซั้น
อีก3-4วันแต่ว่าบ่ได้ระบุวันที่บ่
แม่นครับเพิ่นว่าได้มื้อใดผมก็สิส่งให้มื้อนั้นแหละว่าจั่งซี้ วันนี้อาจจะได้เร็ว
บางทีอาจจะได้ก่อน3-4 วัน
บัดนี้พอเราปล่อยเร็วก็มีจั่งซี้มาอีกเดะบัดนี้ ไม่อยากให้ปล่อยเร็วเลยปล่อยเร็วเดี๋ยวก็ไปอั้นว่าซั้น <laughs> จักสิเอาจั่งใดเดะบัดนี้
แม่นครับ
ลางคนก็ปล่อยช้าซื้อบ่ทัน
อืม
เอาพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องทั้งไลฟ์สดนะครับเพราะว่าช่องน้องเบลช่อง นะครับ อาพารวยรัตนีชาแนลหรือว่าช่องอีกหลายช่องเนาะที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ นะครับคอมเมนต์มาบอกว่า ลับอิสราเอลจะให้ปล่อย วันก่อนวันหวยออกกี่วัน
อืม
เนาะ ถ้าปล่อยก่อนเร็วกว่านั้น อันทันทีขนาดว่าปล่อยแค่มือเดียวยังอัน
จั่งว่า คือถ้าเราปล่อยเร็ว
ปกติเพิ่นให้ปล่อยอยู่16เนี่ย
อือ แม่นอยู่ที่นัดที่แรกว่า16 9โมง9นาที บัดนี้ก็โอ๊ยบ่ทัน
แม่น
ก็เลยเปลี่ยนเป็นวันที่15ช่วงบ่าย
ครับ
แต่ปานนั้นก็ยังจ่ายครึ่งอยู่เดะเพิ่นว่า92น่ะ
แม่นเพิ่นก็จ่ายเครื่อง
จ้า คุณผู้ชมก็คอมเมนต์จะถามอยู่ดอกว่าอยากให้ปล่อยเร็วหรืออยากให้ปล่อยคือเก่าวันที่15จั่งซี้บ่ เอ๊ยวันที่ก่อนหวยออก1วันก่อนหวยออก1วันเนาะ
แม่นครับ ก่อนหวยออกหนึ่งวัน พี่น้องถึงจะซื้อได้นะ
เอาให้ถาม
อืม
FC เพิ่น FC ว่าจั่งใด
ทันอยู่ทันอยู่
ขอเสียงแหน่เด้อ FC
จ้า
ชัดเจนไหมครับ
ปล่อยก่อน1วันบางคนปล่อยเลยพะนะ <laughs> มันบ่ทันได้เพิ่นบอกให้รอ3-4มื้อจ้า3-4มื้อนี่น่าสิได้เลขแล้วแต่ว่า
ครับ
คิดเบิ่งก่อนว่าสิปล่อยมื้อใด3-4มื้อเพิ่นน่าสิมีเลขแล้ว
แม่นเพิ่นว่าก็อยู่เพิ่นน่ะอยู่ที่บ่าวอิสราเอลล่ะเพิ่นจะให้ปล่อยมื้อใดครับว่าเพิ่นปล่อยมื้อใดก็ปล่อยมื้อนั้นล่ะ
อืม จ้ะ
จ้า
ครับ
ปล่อยให้เลยค่ะว่าซั่น
อยู่นี่ก็อยากได้เร็ว
ปกติเพิ่นบอกว่า
สิได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ว่าซั่น
ให้เจ้ามือปล่อยเลขลับมาก่อนแล้วจะไปปล่อยเลขเฮาแล้วว่าซี่นะ
<coughs>
อันอิหยังก็วิว่าสิว่าอิหยังวะลืมเลยบาดนี้
เพิ่นได้หลายปานใด
ปล่อยเลยปล่อยเลยหลายคนแล้ว
เจ้าตัวเพิ่นได้หลายปานใด
<clears throat> อันเลขน่ะรออีก3-4มื้อค่อยสิได้ค่ะแต่ว่า มื้อใดสิปล่อยก็เดี๋ยวให้เพิ่นคิดเบิ่งก่อนเด้อค่ะแต่ว่า3-4มื้อนี่มีเลขในกำมือเรียบร้อย3-4มื้อนี่ เลขลับอิสราเอล
เนี่ย บางคนมันว่าปล่อยเร็วเจ้าจะอั้นว่า
อิสราเอล
ปล่อยเร็วเจ้าจะอั้นพะนะบางคนก็บอกปล่อยเร็วสิได้ไปซื้อลอตเตอรี่
ซั่น อืม
แม่น
<laughs>
ก็เอาจังได๋ดีเนาะปล่อย
เอา
ปล่อยเร็วก็อั้นปล่อยช้าก็หาว่าเฮาลีลา
อืม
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 ทางแม่อ้อยบอกว่าปล่อยเลยจ้าว่าซั่น
เอา
<laughs>
อ่านว่าก็บ่รู้นะเนาะ
เอา อืม
เนาะอาจจะบุญ
เดี๋ยวรออ้ายพ่องๆเราโทรไปปรึกษากับหนุ่มอิสราเอลอีกรอบหนึ่งก่อนเนาะ
เห็นบ่ครับ
ปรึกษากันให้
ครับ
เป็นมันเป็นเหมาะก่อน อันนี้เรามาถามความคิดเห็น FC แล้วเราสิไปพากันปรึกษากันอีกทีหนึ่งจ้ะว่าสิจั่งใดตกลงกัน
อืม ครับ
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าจั่งใดก็ กำลังเฮ็ดกำลังสร้างอิหยังเห็นโพสต์อิหยังกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอิหยัง
อ๋อ มาอิสราเอลเพิ่นก็อยากเฮ็ดบุญนะครับเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดบุญ
จ้า
เพิ่นก็เลยให้ตัวเลขแนวทางมานะครับฝากบอกบุญพี่น้อง FC นะครับ
จ้า
เลขบอกบุญนะครับเนาะพอดีผมว่า
อืม
จะไปเฮ็ดบุญใส่ให้เราก็เลยนึกได้ว่า ช่วงนี้หลวงพี่วินเซนต์มันกำลังปั้นพญานาคก็เลยว่าอ่ะ
อืมอืม
ว่าอยากเอาไปลงตรงนั้นนะครับ
จ้า
ตอนนี้เพิ่นก็หลวงพี่วินเซนต์เพิ่นก็ขาดปูน
สร้างพญานาคเนาะ
จ้า
ขาดน้ำยานะครับเพิ่นจะปั้นเกียรติพญานาค
ก็คงจะรู้จักเป็นอย่างดีอยู่เนาะค่ะวัดหลวงพี่มีเซนส์เนาะช่วยกันสร้างผู้ละ5 บาท10 บาทก็ได้จ้าแล้วแต่จิตศรัทธานะคะ
ครับผม
จะทำบุญจะเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ จั่งสิได้ทำบัดนี้
ให้เพิ่นผ่านทางใด
ผ่านทั้งบัญชีหลวงพี่ไม่เสี่ยงเลยครับผม
บัญชีหลวงพี่มีเซนส์เหรอ
ผ่านทั้งผมกับปวดพอ ไม่ใช่นะ ไม่ตินี่บอก
บัญชีหลวงพี่มีเซนส์เลยนะคะรู้จักอยู่ดอกเพิ่นก็แม่นคักคือกันเป็นสิเป็นเลขฝันเลขสูตรแหน่
เด้อ ว่างหันเพิ่นให้065แล้วหลวงพี่ไม่เสียนน่ะ
อืมเข้าอยู่ตัวนั้น
เขาอยู่เด้
เลขเลาบ่หลายหลวงพี่มีเซนส์น่ะเลาให้เลขน้อยน้อยหนึ่ง
ครับเพิ่นอยู่ ครับ
ไสล่ะอันเลขบัญชีบ่
เป็นเบอร์โทรครับเบอร์โทรแล้วก็
อ๋อเป็นเบอร์โทรบ่
add ไลน์ นะครับ เอากลับตั้งแต่ไหน แล้วก็ กลับกล้องก่อนเด้อใช่ไหม
หือ
กลับกล้อง เลขมันกลับ
ขอกลับกล้องก่อนเด้อ
เราก็เอากระดาษมาเขียนแม่กระดาษมาเขียนเบอร์โทร
ปึ๊บ ปึ๊บ
แม่เขียนเบอร์โทรก่อนจดจดตามเรา
นี่ได้แล้วได้แล้ว
หืม
จด จดเลย
092
เดี๋ยวเบลเขียนใส่กระดาษให้นะคะแป๊บหนึ่งสำหรับใครที่อยากร่วมปั้นพญานาคกับหลวงพี่มีเซนส์นะคะ
991 2365 FC ได้ยินไหม
คนละ5 บาท10 บาท
092 991 2365
<coughs>
เอาพิมพ์ให้นะครับ
ถ้าสะดวกก็ผ่านทางน้องเดียวก็ได้ผ่านบัญชีน้องเดียวผ่าน นะครับพอให้หาก็ได้อะไรก็ได้นะครับเนาะเอาลงบุญกัน
เอาเขียน เขียน
ตามมาแต่สะดวก
092เขียนใหญ่ๆ 991แม่นบ่
ครับ
2365
นะครับการที่เสี่ยงโชคเฮามีบุญเฮาก็ไปค่อย
ครับ
ID Line
ถือ
65บ่
ครับ
นะครับ เสริมบุญ
2365
เสริมบุญเสริมบารมีไปนำนะครับ เสี่ยงโชคไปพร้อม
ID Line เขียนภาษาไทยก็ได้ ID Line นะ
บ่
เออ
มันได้เขียนจังซี่แล้ว
นะครับ ID ตามนี้เลยเด้อ พิมพ์ตามนี้
ครับ
เดี๋ยวแค
ID Line
ปหน้าจอกัน
แคปหน้าจอ
VISUTT
V I S
SUTT
U T T
double O บ่
แมน
O O N A
NANA บ่
H
N สองตัวบ่
N A H A บ่
NANA
ครับ
N A
เพิ่นอยู่บ้านเดียวกันกับพ่องๆเลยบ่
อันหนุ่มอิสราเอลแหม
อยู่คนละหมู่บ้าน
อิสราเอล หนุ่มอิสราเอลไหมพ่อง
อยู่คนละอัน อำเภอเลย
ครับ
อ๋อ แต่ว่ารู้จักกันแม่นบ่
ครับ
แยกมา แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอเด้อแม่อ้อย
โอเค
เฮาบ่ได้ให้เข้ากลุ่มเขาอิหยังทั้งสิ้นดอกค่ะคุณผู้ชมติดตามทางช่องนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้คือ ID Line นี่หมายถึงว่า ID Line ใครที่อยากร่วมทำบุญกับหลวงพี่มีเซนส์ร่วมปั้นพญานาคนะคะ วัดหลวงพี่มีเซนส์คงจะรู้จักกันอยู่ เพิ่นก็ให้เลขทางช่องคือกันจ้า ซอยกันคนละ5 บาท10 บาททำบุญ 0929912365 นะคะ โทรไปตามเบอร์นี้เลย ไม่ได้ใช่เลขบัญชีนะคะ เป็นเบอร์โทร
เสริมบุญเสริมบารมีนะครับ เสี่ยงโชคไปด้วย บุญก็จะได้หนุน
เอาสรุปไอ้พ่องๆว่าจังใดหนุ่มอิสราเอลวานนี้
ก็นั่นแหละครับ ตามที่เพิ่นบอกมานะครับอีก3-4 วัน ก็จะให้แนวทางมา
3-4 วันได้แนวทางนะคะสำหรับหนุ่มอิสราเอล
3-4 วันมื้อนี้วันที่17 8 19
8 9 20
ครับ
20
20 21
20 21
ครับ
แม่นบ่อ้ายพ่องๆ ประมาณนี้เนาะ
ครับผมเพิ่งก็ว่าประมาณนั้นแหละครับประมาณอีก3-4 มื้อเด้อนะครับ
จ้ะ
ผมว่าจะถ้าได้เมื่อใดผมก็จะส่งมาให้เมื่อนั้นนะเพิ่นว่าซั่น
พิมพ์รอนะคะ
จ้า
ครับผม อ่า อยากได้แนวทางของพี่มีเซนส์ไหมจะให้เลยทางไลฟ์สด
พี่ ฮะเลขหลวงพี่มีเส้นบ่
ครับ
เอา เลขหลวงพี่มีเส้นมา
เอาข้าสั่นก็เอาเลขหลวงพี่มีเส้นก่อนเด้อค่ะตัวใดตัวใดเอาเขียน
รุ่นก่อน
ทางไลฟ์สด
ใส่นี่เลย หลวงพี่มีเซนส์ งวดนี้เอาเลขหลวงพี่มีเซนส์เอ้ยวันนี้เอาเลขหลวงพี่มีเซนส์ไปก่อนนะคะ ตัวใดเลขเล่า
ครับยังไม่ได้ 948
948
948
วิ่ง 4
313
โอ้ยปากกา
31 37 ล่างวิ่ง 3
ปากกาอยู่นำ
วิ่งสี่บน
พ่อบ่ล่ะ
วิ่งสี่บน จับคู่สามตัว948วิ่งล่างสาม
ครับ ครับ
สองตัวมี 31 37
ตบท้ายด้วยระวังด้วย
948วิ่งบ่วิ่งขี่บ่
ตบท้ายระวังเบิด
แล้วก็ล่าง
ล่างบ่นั่น
วิ่ง 3 31กับ 37
สาม ครับล่างสาม แล้วก็วิ่งสาม
31 37วิ่ง 3
เอาหลวงพี่มีเซนส์
เขียนว่าหลวงพี่มีเซนส์
นะครับที่วัดเพิ่นกำลังสร้างพอดีนะครับผม
หลวงพี่มีเซนส์
เอาอันนี้
เขียน
เพิ่
ไปลองก่อน
นบอกว่าหลวงพี่ว่าระวังเบิร์นเด้อ33กับ14ระวังซะ
อันนี้ล่ะ
งวดก่อนเข้า06นะคะหลวงพี่มีเซนส์
อืม
ครับ
<coughs>
หมดแล้วเข้า06ให้065ตัวเดียวหมดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเพิ่น
ยัง
แคปได้แล้วเนาะ
จ้าได้แล้วจดแล้ว
จ้าได้แล้วค่ะ จดแล้ว
โอเค
เอาล่อเด้อค่ะหนุ่มอิสราเอลอีก 3-4 วันนะคะหนุ่มอิสราเอลจากอ้ายพองพอง
ครับ
เพิ่นสิตามให้นี่ละเจ้าของต้นตำรับเลขลับนี่ไอ้หนุ่มเลขลับดินี่
ก็รอได้ครับ
ไอ้ของทองอยู่บ่
<laughs>
ครับ ครับ
หนุ่มเลขลับเนาะ
กันบ่รับบ่แม่น
ครับยังอยากเป็นครับโยม
ลับๆล่อๆ
นะ
เรียกรับมาเจอกับเรียกล็อกเด้อไอ้พ่อง
<laughs>
เจอล็อกเนี่ย
รับแอนล็อก
รับ
ยามใดสิมาบ่มาบ่อุดรน่ะ
ไปแล้วเรื่องทั้งนี้เขา
<laughs>
เอา ไปครับไปขึ้นเก่านั่นแหละ
เจ๊
ไปขึ้นเก่าเหมือนเดิม
เจ๊ตังไปบ่เจ๊ตังไปหาอยู่บ่
มัน เจ๊ตังกำลังเดินทางจากกาฬสินธุ์มานี่มา
ติ
โอ้ไป
บุรีรัมย์
ว้าด
อีหลีตัวนี้
ครับ
ค้างคืนบ่
ต้องไป
ไปค้ำปานนี้น่าจะค้างคืน
อืม
บ่กลับดอก เอาเลขขึ้นเดียว
โอเคนะคะขอบคุณอ้ายพองพองมากๆ
ฝากนะครับฝาก FC เลยฝาก FC ที่ท่านอยากร่วมทำบุญก็ผ่านนะครับทางช่องเฮฮาพารวย นะครับรัตนี Channel น้องเบลพารวยนะครับผ่านได้นะครับเนาะนะครับค่อยมารวบรวมมาทำบุญด้วยกันนะครับ
จ้า ได้ได้จ้า
คนขาดหลายครับผมตอนนี้มันขาดปูนกับขาดน้ำยาหลายตอนนี้
เห็นอยู่เห็นที่พากันไปถ่ายอยู่เพิ่นกำลังเฮ็ดพญานาค มันยัง
ครับปั้นเอง
บ่ทันเรียบร้อยดีอยู่ <coughs>
ครับปั้นเองนะปั้นเองพร้อม
จ้า
ครับ
ช่วยกันจ้าขอบคุณอ้ายพองๆหลายๆเด้อจ้า
ครับผม ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวครับผมเฮงปังครับรอกันนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะมาเตรียมแคปหน้าจอเบลหมุนกล้องก่อน
มา FC
เอารอกันแล้วกันนะพี่น้อง FC เด้อนะครับ
แล้ว
โอ้ยตีร่างกายซะเนาะ FC อ่ะนี่เป็น หลวงพี่มีเซนส์ก่อนนะคะหลวงพี่มีเซนส์ก็เข้า06เหมือนกันงวดที่ผ่านมาเบิ้งกล้องนี้ได้ไหมพ่อ
ยกขึ้นอีกจักหน่อย เบิ่งนะ
อืม
งวดที่ผ่านมาเข้า06นะคะ สำหรับเลขลับอิสราเอลเมื่อกี้โทรคุยกับอายพ่องพ่องแล้ว
อืม
อายพ่องพ่องบอกว่าไอ้หนุ่มอิสราเอลน่ะเพิ่นจะได้เลขอีก 3-4 วันอีก 3-4 วันนะคะ ถึงจะได้เลขแต่ว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยเขาจะไปปรึกษากันก่อนนะคะว่าจะเอาแบบเดิมปล่อยก่อนหวยออก1วันหรือว่าได้มาแล้วปล่อยเลย
อืม
ยัง บอกท่านได้ตัดสินใจอยู่ค่ะเพราะว่ามันมีหลายหลายคนหลายความคิดหลายนั่นผู้ลางคนมันว่าปล่อยเร็วเจ้าเอาไปอั้นแล้วก็เดี๋ยวก็มีเลขลอกเลียนแบบมาหลาย
จ้ะ
ถ้าปล่อยช้าก็กลัวซื้อไม่ทันนี่บัดนี้
มาอีกจักหน่อยนะ
จักสิเฮ็ดจั่งใดค่ะมันสิถูกใจซุคนบัดนี้
นั่นแล้ว บอก FC นะตัวเลขที่โชว์อยู่ตอนนี้บ่แม่นเลขลับอิสราเอลเด้อจ้า เป็น
สำหรับใบแนวทางใบนี้นะคะ
ค่ะ
กะทางอาพ่องพ่องเราก็ได้บอกบุญสำหรับผู้ที่มีจิต ศรัทธาอยากร่วมทำบุญร่วมปั้นพญานาคกับวัดหลวงพี่มีเซนส์นะคะก็ให้โทรไปตามเบอร์นี้เลยค่ะเป็นเบอร์หลวงพี่มีเซนส์นะคะที่บุรีรัมย์ ส่วนอันนี้เป็น ID Line แล้วก็แนวทางงวดนี้ของหลวงพี่มีเซนส์เนาะงวดบ่ได้เขียนงวดวันที่เนาะ
อืม
ว่าวันที่1กรกฎาคม2568หลวงพี่มีเซนได้ตัวเลขมาแล้วนะคะบนวิ่ง4 9 4 8เม็ดเดียวล่างวิ่ง3 3 1 3 7นะคะหลวงพี่มีเซนฝากแนวทางมางวดก่อนเข้า06นะคะแล้วก็ฝากเบอร์โทรเพื่อผู้อยากทำบุญผู้ละ5 บาท10 บาทรวมกันสร้างเนาะค่ะ
วันที่
เดี๋ยวไปเขียนวันที่ก่อน แม่ก็เขียนมุนดอกก็เป็นจังใดบุ
มันไล่ข้างไล่ตัด ปากกาพุ่น กองอยู่ห้องยายนวลพุ่นลืมเก็บเอาอยู่เฮียนเซียนรุ่น มันเลยได้เป็นปากกาน้อย อาจจะแคปหน้าจอเด้อ
เพิ่นเห็นบ่
เห็นบ่จ้าชัดบ่
เห็น
<coughs> หนุ่มอิสราเอลรออีก 3-4 วันนะคะนาซี พร้อมๆกันกับเลขรับสายเขมรเนี่ยเลขรับสายเขมรกันนัดวันที่20
แม่น สิมาพร้อมๆกันล่ะ เห็นบ่คะแตงโม คุณแตงโมเห็นไหม ตัวหนังสือปิด ตัวหนังสือตัวคอมเมนต์บ่จ้าปิดเลื่อนออกเด้อปัดออกจ้าปัดออกไปทั้งข้าง คุณดวงเศรษฐ์วิบูลย์ปัดออกไปข้างๆจ้า เอาจังใดก็อีก 3-4 วันสำหรับแนวทางลับอิสราเอล บางคนก็บอกปล่อยวันหวยออก บางคนก็ปล่อยไว้ก็สิได้ซื้อง่ายว่าซั่นปล่อย
เสียงหยัง
เด็กน้อยเสียงเด็กน้อยเล่นอยู่อันทาง
เอาโอเคไป
จ้าเอาพอแล้ว
พอแล้วล่ะ
อ่ะ
ล่ะเนาะ
ตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับตามนี้นะครับผม
เอาแคปเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะก็สิอยากให้มาฟังชัดๆฟังจากปากไอ้พ่องๆน้ำกันนะ
เพราะว่าว่าเดี๋ยวก็บอกว่าให้รออีกก็แม่นจ้ะ
เขารอคือเก่านั่นล่ะ
เพราะว่ามันก็ฮ้องก็เลขออกมื้อวานหนึ่งเนาะก็สิได้เลยมันก็คงเป็นไปบ่ได้จ้ะแค่อยากจะมาบอก
ทำไมมาเร็วคะปล่อยที่แท้จริงไปนะคะอันนี้บ่แม่นเลขอัน
ความคืบหน้า หลวงพี่มีเซนส์ค่ะฟังรายละเอียดด้วย
ของหลวงพี่มีเส้นเด้อจ้าฟังคักๆ
เลขหลวงพี่มีเซนส์1กรกฎานะคะ1กรกฎาหลวงพี่มีเซนส์นะคะ
รับอิสราเอลบ่ทันได้จ้าอันนี้คือเป็นตัวเลขของหลวงพี่มีเซนส์
พ่อบ่ได้ซูมให้บ่
ตัวเลขสร้างพญานาค
ซูม ซูม
ปล่อยเหมือนเดิมก่อนหวยออก1วันนั่นเหรอคะเอาแบบนั้นแม่นบ่เดี๋ยวก็ต้องรออ้ายพ่องๆเลาสิสรุปดอกเราจะไปคุยกับหนุ่มอิสราเอลอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ตามเพิ่นว่าจั่งใดเราก็ว่าจั่งซั้นล่ะเอาแล้วแต่เพิ่น
จ้ะ
เอาตามนั่นตามนั่นเอา
จ้า แล้วแต่เพิ่น
สิ5 โมงแล้วเด้อพักเที่ยง
<coughs> อ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะคืนนี้นะคะเจอกันคืนนี้ก็แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
เอาพี่น้องพิมพ์รอเด้อครับเด้อนะครับ